ถ้าพูดถึงขนมนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงต้องมีชื่อ The Rolling Pin แวบขึ้นมาในใจค่ะ
วันนี้นะคะเราสั่งมาเป็นตัวที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้เลยก็คือ Choco Gems Pop
แกะแล้วนะ
ในนี้มีหลายรสมากค่ะทุกคน อย่างแรกก็เป็น Golden Banana Red Raspberry Kyoho Grape USA Strawberry Mandarin Orange
พี่ชิมส้มก่อน มีอันนี้สดชื่นไอติมมันคือมีความแบบ creamy แต่ว่ามันยังมีความสดชื่น พี่ชอบ texture ของความที่มันเป็นลูกใหญ่มากกว่าว่ากัดลงไปลูกใหญ่มันจะได้ความแบบ creamy ของไอติม
อันนี้เป็นความแบบเหมือนผลไม้มากที่สุด
ถ้าพูดถึงขนมนะคะ เชื่อว่าหลายคนเนี่ยคงต้องมีชื่อ The Rolling Pin แวบขึ้นมาในใจแน่นอนค่ะ ชื่อนี้นะคะมาจากชื่อเจ้าของร้านค่ะ ซึ่งนั่นก็คือคุณพินเจนวัฒนวิทย์นั่นเองค่ะ ที่ชื่นชอบการทำขนมมาตั้งแต่เด็ก จึงได้มาเปิดร้าน The Rolling Pin ที่มีความหมายว่าไม้นวดแป้ง ซึ่งเป็นชื่อที่สนุก และมีเรื่องราวของความสุขที่คุณพินเนี่ยอยากส่งต่อผ่านขนมทุกชิ้นที่ทั้งสวยอร่อย และคุณภาพพรีเมียมค่ะ และทุกคนนะคะคิดว่ามีขนมแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนที่คุณลองแล้วก็ให้เต็ม 10 ไม่หักบ้างนะคะ
คอมเมนต์และติดแฮชแท็กไทย by ไทย ของไทยให้เต็ม 10 รีวิวแบรนด์ไทยกันเยอะๆนะคะ